ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องราวของนักฆ่าอัครสาวกที่แม่นปืนที่สุดในกอรี่ครับ หญิงสาวผู้ครองตำแหน่งพลแม่นปืนที่เก่งกาจที่สุดในโลก ด้วยความแม่นยำระดับตำนานที่ทำให้โอกาสพลาดของเธอแทบจะเป็นศูนย์ มาพร้อมกับเสน่ห์ลึกลับและบุคลิกขี้เล่นที่ซ่อนความอันตรายไว้ภายใต้รอยยิ้มที่ยากจะคาดเดา วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เบื้องลึกของเธอ ตั้งแต่อดีตในฐานะทหารซุ่มยิงจนก้าวเข้าสู่เส้นทางนักฆ่า และกลายเป็นหนึ่งใน 12 อัครสาวกผู้แข็งแกร่งที่สุดของกอรี่ครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องราวของนักฆ่าผู้ไร้เงาที่พร้อมจะสังหารคุณในชั่วพริบตา ใช่แล้วครับ วันนี้ผม TalkSpeed จะพาทุกคนมารู้จักกับมัทธิว อัครสาวกลำดับที่ 8 แห่งกอรี่ครับ มือปืนกระสุนเวทจากมังฮวา นักฆ่าย้อนวัย หรือ killer_peter นั่นเองครับ มัทธิว นักฆ่าสาวชาวอเมริกา ซึ่งเธอมีชื่อจริงว่าโดโรธี แต่ผมจะขอเรียกเธอว่ามัทธิวเพื่อความง่ายนะครับ มัทธิว ก่อนที่เธอจะมาเป็นนักฆ่า และได้รับตำแหน่งอัครสาวกนะครับ เธอได้เคยเป็นหน่วยทหารฝ่ายซุ่มยิง หน่วยรบพิเศษของสหรัฐอเมริกามาก่อนโดยจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เธอได้รับภารกิจกับเหล่าเพื่อนทหารของเธอ นั่นก็คือภารกิจช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกจับไว้โดยเหล่าผู้ก่อการร้าย แต่ทว่าก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ พวกผู้ร้ายนะครับมันได้เอาตัวประกันมาเป็นโล่มนุษย์เพื่อป้องกันตนเองจากการซุ่มยิงผ่านหน้าต่าง จึงทำให้หน่วยซุ่มยิงไม่สามารถยิงออกไปได้ และในเมื่อเป็นอย่างนั้นมัทธิวจึงได้ลงไปจากตึกที่พวกเขากำลังซุ่มยิงอยู่ และตรงไปที่อาคารที่พวกผู้ร้ายอยู่ และได้ทำการปลอมตัวเป็นเพื่อนข้างห้อง โดยแต่งตัวใส่ชุดอาบน้ำสุดเซ็กซี่ไปเคาะประตู และไปต่อว่าเรื่องเสียงดังรบกวนเพื่อนข้างห้องเพื่อเป็นข้ออ้างให้พวกมันเปิดประตู เนื่องจากพวกมันเห็นถึงความสวยของมัทธิวจึงได้เปิดประตูให้เพื่อที่อยากจะทำไม่ดีไม่ร้าย แต่เมื่อเธอได้เข้ามาในห้อง เธอก็ได้ถอดชุดคลุมอาบน้ำออก จนเหลือเพียงแค่เสื้อเกาะอกกับกางเกงขาสั้นเพียงอย่างเดียว จากนั้นเธอก็ได้ทำการสังหารผู้ก่อการร้ายในห้องทั้งหมดได้ โดยการยิงปืนพกด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว จากนั้นก็ได้ช่วยตัวประกันทั้งหมดได้สำเร็จ และภารกิจก็ได้ลุล่วงไปด้วยดี และก็ยังมีคำพูดอวยปิดฉากจากเพื่อนทหารด้วยอีกว่า มือปืนกระสุนเวท มือปืนระดับตำนานของหน่วยรบพิเศษผู้สร้างสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ผู้ที่มีโอกาสที่จะล้มเหลวภารกิจเป็นศูนย์และเนื่องด้วยจากความเก่งกาจในด้านการยิงปืนที่หาใครจะเทียบได้ นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ไปเข้าตาราฟาเอลเข้า จนเชิญเข้ามารับตำแหน่งอัครสาวกเนี่ยแหละครับ มัทธิวนะครับ เธอเป็นสาวน้อยน่ารักวัยใส ผู้สวยงาม อายุราวๆ 20 ปีขึ้นไป เธอมีผมสีแดง อมน้ำตาล ที่ถักเป็นเปียสองข้าง ดวงตาสีฟ้าสดใส ที่เปล่งประกาย ด้วยความมั่นใจ และเจ้าเล่ห์เล็กน้อย สีผิวของเธอค่อนข้างขาว เธอสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน แบบ oversize ที่ไหลตกลงมาเล็กน้อย พร้อมกับกระโปรงสั้นสีเทาที่เผยให้เห็นขาคู่เรียวงาม ซึ่งเต็มไปด้วยรอยสักลวดลายน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย ดอกไม้หัวใจ หรือสัญลักษณ์ต่างๆที่ทำให้เธอดูมีความขี้เล่นปะปนกับความอันตราย นอกจากนี้เธอยังมีกระเป๋าสะพายสีดำคาดผ่านตัว และพกพาอาวุธอย่างปืนสั้นติดตัวไว้ที่ต้นขา ท่าทางของเธอดูมีความมั่นใจเต็มไปด้วยพลังและออร่าของคนที่ไม่ควรประมาท ดึงดูดสายตาด้วยความน่ารักที่แฝงไปด้วยความอันตราย ในเวลาเดียวกัน มัทธิวเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีเสน่ห์แบบลึกลับ และมีความเล่ห์เหลี่ยมเล็กน้อย เธอเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาอยู่เหนือกว่า และมีนิสัยขี้เล่น ซุกซนที่แฝงไปด้วยแต่ความอันตราย แม้แต่ในการต่อสู้ เธอก็ยังคงติดเล่น ไม่จริงจัง และเธอยังเป็นคนที่ชอบพูดแหย่หรือเล่นกับความรู้สึกผู้อื่น อย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ก็อย่างเช่น ในสถานการณ์ที่เธอแซะอาลีเปหรือโยฮันว่าทำภารกิจในการสังหารเปโตรไม่สำเร็จ จนพี่อาลีเปของเราของขึ้นนั่นแหละครับ แต่ทว่าเธอก็พร้อมจะเอาจริง หากสถานการณ์บีบบังคับ แม้ภายนอกเธอจะดูแข็งแกร่งและอันตรายก็ตาม แต่จากที่ผมดูแล้ว เธออาจจะเป็นคนที่มีอดีต หรือเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อน และมีจิตใจที่ลึกซึ้งกว่าที่ใครจะคาดคิดเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราก็ต้องรอเนื้อหาภูมิหลังของเธอให้ปรากฏมามากกว่านี้ก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ ในด้านความสามารถในการต่อสู้ ผมจะอ้างอิงจากบทบาทของน้องในเนื้อหาของมังฮวาเลยนะครับ เอาล่ะ matthew นะครับ เธอปรากฏตัวครั้งแรกในที่ประชุมอัครสาวก ซึ่งมีราฟาเอลและอัครสาวกทั้ง 10 คนมารวมตัวกัน ยกเว้นนาธานาเอลที่เสียไปแล้ว และคางเงโอะหลังจากที่ราฟาเอลพูดว่าเรือโกสคูดได้ถูกจมไปแล้ว matthew ก็ได้แซวถึงเปโตรว่าตาแก่นั้นเซ็กซี่จังเลย และเมื่ออัครสาวกฟิลิปกับโทมัสเกิดการโต้แย้งกัน เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำตัวไม่เซ็กซี่เลยและพูดอีกคำหนึ่งเท่ๆว่า หรือพวกนายต้องมีรูที่หัวก่อน ถึงจะยอมหยุดกันนะ ก่อนที่จะถามทั้งสองว่าจะหยุดทะเลาะกันไหม ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากเลยล่ะครับ และในตอนนั้นเองคางเงโอะก็พังประตูห้องประชุมเข้ามา และมาถึงที่เหล่าอัครสาวกและราฟาเอลรวมตัวกัน และเมื่อคางเงโอะขู่เหล่าอัครสาวกว่าจะฆ่า ถ้าหากพวกเขาไม่ออกไปภายใน10 วินาที แต่ก็กลับไม่มีใครออกไปเลย และ matthew ก็ได้กล่าวเสริม เห็นด้วยกับคำพูดของฟิลิปที่ถามคางเงโอะว่าเขามาที่นี่เพื่อบ่นหรือไง เป็นแค่หมาขี้แพ้แท้ๆและก็ได้ถามคางเงโอะว่าทำไมนายถึงทำตัวไม่เซ็กซี่เลย จากนั้นบทบาทของเธอก็ได้หายไประยะหนึ่ง จนมัทธิวได้มีบทบาทอีกครั้งในภาคการตามล่าทัดเดอัส มัทธิวและยูดาสนะครับ พวกเขาได้ลงพื้นที่พิกัดที่คาดว่านาธานาเอลรุ่นก่อนน่าจะปักหลักอยู่ ตามภารกิจที่ฟิลิปผู้เป็นหัวหน้าในภารกิจเพื่อกำจัดทัดเดอัสให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่อพวกเขาได้บุกขึ้นไปถึงศาสนพิธีแล้ว ก็ได้มีเหล่าพระสงฆ์นักฆ่าเข้ามาสกัดไว้เพื่อไม่ให้พวกมัทธิวสามารถเจอตัวเปโตรกับทัดเดอัสและนาธานาเอลได้ จากนั้นเหล่าพระนักฆ่าก็ได้ลงมือโจมตี แต่จากนั้นพระนักฆ่าทั้งหมดก็ได้ถูกยิงโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่มัทธิวก็ยังไม่ได้ชักปืนออกมาแท้ๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามัทธิวเธอนั้นเป็นสิงปืนไวที่แม้แต่สายตาของมนุษย์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ทันเลยล่ะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่สามารถการันตีได้ถึงความแม่นยำของเธอเลยก็คือ ถึงแม้ว่ามัทธิวเธอจะขึ้นไปซุ่มยิงโดย sniper จากยอดภูเขาที่มีระยะห่างจากที่พวกเปโตร ซ่อนอยู่ถึง 4 กิโลเมตร เธอก็ยังสามารถยิงไปที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และถึงแม้ว่าเธอจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ แต่ว่าในการต่อสู้ระยะประชิด เธอก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะแม้แต่ในสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้กับโยฮันในที่มืด เธอก็สามารถใช้ปืนของเธอมาปรับประยุกต์ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างดี จนโยฮันถึงกับตกใจเลยล่ะครับ แต่แล้วผลการต่อสู้ก็ยังไม่ถูกสรุปผล เพราะว่าทั้งคู่ได้หยุดการต่อสู้ไปกลางคันก่อนนั่นเอง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วล่ะครับ ว่าเธอนั้นแข็งแกร่งทั้งด้านการต่อสู้ระยะประชิดและระยะไกลเลยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของมัทธิว มือปืนกระสุนเวท อัครสาวกลำดับที่ 8 แห่งกอรี่ครับ คนแม่นปืนที่ไม่มีวันพลาด นักฆ่าสาวที่แม่นปืนที่สุดในโลก ผู้ซ่อนความอันตรายไว้ภายใต้รอยยิ้มขี้เล่นของเธอ เอาล่ะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเจาะลึกตัวละครสุดลึกลับของเธอคนนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลของอนิเมะและมังฮวา กับเรื่องราวของตัวละครสุดเข้มข้นตัวต่อไปสำหรับวันนี้ผม TalkSpeed ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เงินนักแสดงมันล้นจนไหล แชร์บอลกอกูนั้นมาโซไบตุดจิปดีกันนะเซ็กซ์ออไนก็เสียงฟ้าถ่ายเวลา